นิทานเรื่อง กรวดน้ำคว่ำขัน ในอดีตที่แสนไกล ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมลำธาร มีชาวบ้านที่ดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่าย และศรัทธาในพุทธศาสนา ทุกเช้าจะมีผู้คนไปวัดเพื่อทำบุญ ตักบาตร และฟังเทศน์จากพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในหมู่บ้านนั้น มีชายหนุ่มชื่อบุญหลาย ผู้มีจิตใจดี แต่มีนิสัยอ่อนไหวและโกรธง่าย บุญหลายมักจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้ง แม้จะรู้สึกผิดทุกครั้ง แต่เขาก็ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ วันหนึ่ง ขณะที่บุญหลายกำลังปลูกพืชในไร่ของเขา เขาเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านชื่อนายน้อย ซึ่งอยู่ติดกัน เรื่องเริ่มต้นจากกล้วยของนายน้อยที่เอ็นไปในไร่ของนายบุญหลาย ทำให้บุญหลายไม่พอใจ ทำไมเจ้าถึงไม่ดูแลต้นกล้วยของเจ้าให้ดี มันเอ็นมาในที่ของข้า ข้าเสียพื้นที่ปลูกพืชไปตั้งหลายตารางวา บุญหลายพูดด้วยน้ำเสียงขุ่นมัว ซึ่งนายน้อยไม่ยอมแพ้ ตอบกลับไปว่า
ต้นกล้วยมันเป็นแค่ต้นไม้ มันจะเอ็นไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นอะไร ทำไมเจ้าต้องทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
การโต้เถียงยิ่งทวีความรุนแรง จนทั้งสองโกรธจัดและไม่พูดจากันอีก พระอาจารย์ในวัดประจำหมู่บ้าน ชื่อหลวงพ่อมั่น สังเกตเห็นว่า บุญหลายดูหงุดหงิดและไม่สงบใจ จึงเอ่ยถามหลังการทำบุญวันหนึ่ง
โยมบุญหลาย เหตุใดโยมจึงดูทุกข์ใจนัก
บุญหลายจึงเล่าเรื่องที่ทะเลาะกับนายน้อยให้หลวงพ่อฟัง พร้อมกับบ่นว่า
ข้าไม่ได้ผิดเลยสักนิด เป็นเขาต่างหากที่ล่วงล้ำเข้ามาในที่ดินของข้า ทำไมข้าต้องยอมด้วย
หลวงพ่อยิ้มบางๆและกล่าวว่า
โยม เคยได้ยินคำว่ากรวดน้ำคว่ำขันไหม
บุญหลายทำหน้าสงสัย
กรวดน้ำคว่ำขันมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือขอรับหลวงพ่อ
หลวงพ่ออธิบายว่า เมื่อเรากรวดน้ำเสร็จ เราคว่ำขันลงเพื่อแสดงว่า เราได้อุทิศส่วนกุศลไปแล้ว ไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดมั่น เหมือนกับการให้อภัยผู้อื่น หากโยมยังโกรธและยึดมั่นในความผิดของเขา โยมก็จะเป็นทุกข์อยู่เช่นนี้ แม้จะฟังคำสอนของหลวงพ่อ แต่บุญหลายก็ยังรู้สึกโกรธนายน้อยไม่หาย เขาคิดในใจว่า ข้าจะลองทำตามหลวงพ่อสอนก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่สำนึกผิด ข้าก็จะไม่ยอมง่ายๆ วันรุ่งขึ้น บุญหลายตักบาตรที่วัดแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้นายน้อย พร้อมกับพูดในใจว่า ข้าขอให้นายน้อยได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ และได้โปรดหยุดสร้างความเดือดร้อนให้ข้าด้วย แต่ไม่นานนัก นายน้อยก็เดินมาหา พร้อมพูดประชดประชัน
วันนี้เจ้าคงกรวดน้ำให้อภัยข้าแล้วใช่ไหม ดีละ แต่ข้าก็ยังคิดว่าข้าไม่ได้ผิดอะไรอยู่ดี
คำพูดของนายน้อย ทำให้บุญหลายรู้สึกโกรธขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาหยุดคิดถึงคำสอนของหลวงพ่อ และพยายามตั้งสติ
เจ้าพูดถูก ข้ากรวดน้ำให้อภัยเจ้าแล้ว และข้าจะไม่เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจอีกต่อไป
เมื่อบุญหลายเริ่มให้อภัยอย่างแท้จริง ความโกรธที่เคยเผาไหม้ในใจของเขา ก็ค่อยๆมาลายหายไป เขาเริ่มพูดคุยกับนายน้อยด้วยความใจเย็น แม้นายน้อย จะยังคงยั่วเย้าอยู่บ้าง แต่บุญหลายก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ในที่สุด นายน้อยเองก็เริ่มรู้สึกผิด เมื่อเขาเห็นว่าบุญหลายไม่ตอบโต้ และยังคงปฏิบัติต่อเขาด้วยความสุภาพ นายน้อยจึงกล่าวว่า
ข้าขอโทษที่เคยพูดไม่ดี และสร้างปัญหาให้เจ้ามาก่อน
บุญหลายยิ้มและตอบกลับว่า
ไม่เป็นไร เราเพื่อนเพื่อนบ้านกัน เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ควรทำให้เราต้องทะเลาะกัน
นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่าการให้อภัยเหมือนการคว่ำขัน การให้อภัยไม่ใช่แค่การพูด ว่าไม่เป็นไร แต่คือการปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับความโกรธในใจ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวเรา หากบุญหลายไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงทัศนคติตัวเอง ความขัดแย้งก็อาจดำเนินต่อไป เมตตาชนะทุกสิ่ง การตอบโต้ด้วยความเมตตาทำให้ฝ่ายที่เคยผิดกลับตัว และความสัมพันธ์ก็ฟื้นคืนได้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และการปล่อยวางคือกุญแจสำคัญสู่ความสงบในจิตใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ